สวัสดีค่ะสำหรับพลังงานคลิปนี้นะคะบ่งบอกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีของเก่าติดตัวมาเยอะมากนะคะนั่นก็หมายความว่าอดีตชาตินี่ตัวคุณเคยปฏิบัติมาเยอะ เคยช่วยเหลือสรรพสัตว์นะคะ มาเยอะมากจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็น สรรพสัตว์ต่างๆหรืออาจจะเป็นผู้คนนะคะที่อาจจะยากไร้อาจจะเป็นคนที่ ยังเข้าไม่ถึงการปฏิบัติหรือนะคะ ยังเข้าไม่ถึงธรรมะ ตัวคุณเองนะคะ ช่วยเหลือมาเยอะดังนั้นเนี่ยก็จะมีผู้คนนะคะที่ พยายามเข้าถึงตัวคุณ ด้วยพลังงานที่เป็นบวกด้วยความรู้สึก อยากปฏิบัติร่วม ดังนั้นนะคะในภพนี้ชาตินี้เนี่ย จะส่งผลหรือก่อผลทำให้คุณเนี่ยมีมิตรเยอะ ถึงแม้กระทั่งคุณจะอยู่เฉยๆนะคะตัวคุณเองอาจจะไม่ได้เข้าสังคมหรือไม่ได้เปิดตัวอะไรมากมาย แต่พลังงานของคุณจะถูกดึงดูด นะคะทำให้ผู้คนเข้ามาแล้วแบบอยากคบหาสมาคมกับคุณอยากเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะเป็นคนที่มีเพื่อนต่างเพศต่างวัยเยอะมากแล้วคุณจะสังเกตได้เลยนะคะว่าเพื่อนทุกๆคนเนี่ยพร้อมที่จะ ให้ความช่วยเหลือ พร้อมที่จะร่วมบุญ พร้อมที่จะรับฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือคำแนะนำหรือ รับฟังประสบการณ์ที่คุณแชร์ให้กับพวกเขา แต่ทีนี้นะคะเพื่อนของคุณเหล่านี้เนี่ยมองได้ว่าเขาจะรักคุณนะคะเหมือนกับคุณเป็นคนคนหนึ่งในครอบครัวของเขา แล้วก็จะคบค้าสมาคมกันไปตราบนานเท่านานนะคะจะมีแต่พลังงานความสุขความรู้สึกดีให้กับกัน แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่แบบมีความสุขก็อยากแชร์ให้คุณอยากบอกคุณรู้อยากให้คุณได้รับรู้อยากให้คุณรู้สึกดีแล้วก็มีความสุขก็ร่วม แต่ทีนี้นะคะ มันจะมีพลังงานที่จะต้องเตือนตรงนี้นิดนึง นอกจาก เข้ามาในลักษณะเพื่อนแล้วเนี่ยจะเข้ามาในลักษณะคนรัก เข้ามาในลักษณะคนที่หอบรักมาให้คุณ มีเกณฑ์นะคะว่าคุณจะเจอพลังงานแบบนี้แบบ เข้ามาแบบพร้อมๆกันก็ได้ หรือเข้ามาแบบไล่เลี่ยกัน เตือนให้ระวังด้วยค่ะว่าในบางครั้งการที่เข้ามาพร้อมๆกันหรือไล่เลี่ยกันเนี่ย จะมาในลักษณะกลุ่มก้อนเดียวกันเช่นพวกเขาเป็นเพื่อนกันพวกเขาเป็นพี่น้องกันพวกเขาทำงานอยู่ใน สถานที่เดียวกันองค์กรเดียวกัน บริษัทเดียวกัน แล้วก็ทุกๆคนนะคะ ก็จะเข้ามา ให้ความรู้สึกดีต่อคุณเพราะว่ามันเป็นเรื่องจิตเก่าไงคุณก็จะมีความรู้สึกผูกพันกับเขา มีความรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเคยเจอกันเคย รู้จักกันแต่อาจจะจำไม่ได้แบบ 100% ว่าเคยเจอกันที่ไหนรู้จักกันยังไงนะคะ ถ้าคุณเป็นโสดอะ เราเชื่อว่าจริงๆคุณอยากเป็นโสดนะ ก็คบค้าสมาคมทุกคนได้ค่ะ แต่ว่า ให้ลดระดับทุกคนเป็นเพื่อนหรือเป็นมิตรจะดีที่สุด พวกเขาก็จะวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอย่างนี้แหละ นะคะ คุณแค่ให้สถานะเขาอย่างชัดเจนว่าเป็นเพื่อน ส่วนเขาจะรู้สึกหรือลดความรู้สึกที่เขามีให้คุณได้หรือไม่ก็เรื่องของเขาแล้วนะคะ แค่อย่าไปให้ความหวังเขาก็พอ เราเชื่อว่าคนกลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มหลักเลยที่จะ สับสน ขอโทษค่ะ สนับสนุนส่งเสริมคุณ ในการที่คุณต้องการที่จะช่วยเหลือผู้คน หรือทำบุญทำทาน แต่ในกรณีของคนที่มีคู่เนี่ยต้องเตือนให้ระวังมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว แล้วก็ พลังงานของคุณเนี่ยดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณ อาจจะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่ก็ขึ้นว่าคุณก็จะหวั่นไหวเหมือนกัน นะคะ แต่มองว่าตัวคุณจะไม่คบซ้อน แล้วก็คนที่เป็นคู่นะ บอกก่อน มีเหมือนไม่มี มีก็เหมือนเป็นโสด เวลามีคู่ก็รู้สึกอยากเป็นโสด ถ้าจะอยากเลิก ก็เลิกไม่ได้ เพราะไพ่ขึ้นบอกว่าคุณมีภาระหน้าที่ร่วมกับลักษณะของคนที่เป็นคู่ครองกับคุณ แล้วก็ต้องใช้ว่ามากกว่าหนึ่งด้วยนะคะ ดังนั้น มั่นคงให้ได้ นะคะ มั่นคงกับคู่ให้ได้ ส่วนคนอื่นๆให้ลดสถานะให้เป็นแค่เพื่อน หรือยื่นข้อเสนอให้เขาเป็นแค่เพื่อน พวกเขาจะอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ร่วมสร้างบารมี ร่วมทำบุญทำทาน ร่วมช่วยเหลือผู้คนหรือสรรพสัตว์นะคะ ให้เข้าสู่สายธรรมให้มากที่สุด เพื่อเป็นการเสริมสร้างบารมีนะคะ ร่วมกัน ไม่ว่าจากอดีตชาติภพนี้แล้วในอนาคตด้วยค่ะ